แม่จะเลือกนิทานที่น้องสนใจแล้วก็เหมาะกับวัย
เอาหนังสือมาอ่านด้วยกันกอดเขาไว้แล้วเราก็ดูเขาอ่านไปพร้อมๆกัน
เวลาเล่าก็จะใช้วิธีเปลี่ยนเสียงไปตามตัวละครนั้นๆ เพิ่มเสียง sound ธรรมชาติเสียง sound ดนตรีประกอบ
ในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะสลับกับคุณพ่อในการเล่าให้เขาฟังเพื่อให้เขาไม่เบื่อ
แม่แก้มจะใช้การฟังค่ะว่าเด็กอยากฟังเรื่องแบบไหน แล้วก็เรื่องราวของเด็กมันเป็นแบบใดแล้วเราก็เล่าไปตามนั้นค่ะ
เทคนิคการเล่านิทานของเรานะครับก็จะเลือกนิทานที่ 1กับคุ้นเคย 2 ผู้ชมที่มาดูงานกับคุ้นเคยด้วย
เอาใบไม้มาทำเป็นตัวหุ่น แล้วก็มาเชิด แล้วก็เล่านิทานไปด้วยทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่าที่จะไปอ่านหนังสืออย่างเดียว
ใช้สิ่งของที่ใกล้ตัวกับเด็กๆ
เช่นดินสอ ดินสอสีแล้วก็กระดาษค่ะ
แล้วก็มาทำกิจกรรมระบายสีร่วมกันเป็นต้นค่ะ
ใช้รูปภาพค่ะเป็นตัวเล่าเรื่องเพราะในหนึ่งรูปภาพมันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นเยอะ
ทำท่าทางเล่นใหญ่ไปเลยครับ
กระโดดโลดเต้นไปพร้อมกับลูกได้ลูกรู้สึกว่าเราเหมือนเป็นเพื่อนเขาวัยเดียวกันเลย
ให้เด็กๆเนี่ยมามีส่วนร่วมทั้งการร้องเพลงเต้นแล้วก็มาแสดงด้วย ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยคาดเดาไม่ได้เลยว่า การแสดงครั้งนั้นมันจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
ใช้ sensory ทุกอย่าง การฟัง การมองเห็น และการได้สัมผัส ดังนั้นเราต้องการให้เด็กชอบในเรื่องของรามเกียรติ์เราก็ให้เขาดูรามเกียรติ์บ่อยๆ เราต้องการให้เขาชอบในการเป็นผู้ชมที่ดี ก็คือให้เขาขึ้นมาและเข้าใจภาษา
ที่เราทำมันก็จะเป็นเรื่องเล่าที่มาจากความคิดของเขาอ่ะเขาเห็นอะไรแล้วเขาสามารถที่จะนึกออกนึกเชื่อมโยงอะไรออกแล้วเขาก็เล่าจากจินตนาการความคิดสร้างสรรค์หรือว่าแบบประสบการณ์เดิมของเขาแล้วเล่าออกมาเพื่อที่ว่าสิ่งนั้นอ่ะมันจะกลายเป็นเรื่องเล่าที่แบบไปกระตุ้นไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้เกิดเรื่องเล่าต่อไปอีก
หลักคิดในการเล่านิทานของครูก้าก็คือหนังสือนิทานนั้นกำลังจะเชื่อมโยงระหว่างเด็กกับหนังสือนะคะหรือจะเรียกว่าหนังสือกับเด็กก็ได้ จะไม่ได้เล่าเพื่อเรากำลังจะบอกว่าความต้องการของเราเนี่ยเราจะบอกอะไรกับเด็ก แต่จะให้หนังสือตัวหนังสือนั้นทำงานกับเด็ก หรือเรื่องราวเหล่านั้นเชื่อมโยงกับความคิดความรู้สึกของเด็ก อันนี้เป็นหลักคิดที่สำคัญ เด็กต้องมี ความรู้สึกหรือการคิดที่เชื่อมโยงกับหนังสือนั้นหนังสือนั้นจึงจะทำงานกับเด็กโดยตรงค่ะ